สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูสต็อกเหล็ก ม้วนที่เราเอาไปขึ้นรูปเป็นหลังคานะครับอันนี้เป็นโกดังที่เราเช่าไว้เพื่อที่จะสต็อก ม้วนเหล็กม้วนคอยที่จะเอาไปรีดที่โรงงานที่อำเภอสีคิ้ว นะครับ วันนี้ที่มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจให้ท่านผู้ชมว่า เราเนี่ยได้ลงทุน สต็อกม้วนเหล็กคอยไว้ให้ทันกับความต้องการของลูกค้า นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย สีบางสีก็ครบบ้างไม่ครบบ้าง รอกันบ้าง15 วันกว่าท่าเรือจะมาถึงก็เลยตัดปัญหามาเช่าโกดังไว้ที่ เนี่ยฮะ แถวสมุทรปราการ เวลาขึ้นจากท่าเรือก็มาพักไว้ที่นี่ก่อน แล้วเวลาเราจะใช้ เราก็ใช้ จ้างเหมารถเทรลเลอร์เนี่ยคันนี้นะฮะเนี่ย ไปส่งให้เราที่โรงงานที่อำเภอสีคิ้วเพราะว่าที่อำเภอสีคิ้วเนี่ยเป็นโรงงานทั้งหมด3โรงที่นั่นเนี่ยที่เก็บมันไม่พอ นะครับ แล้วก็เวลาเราจะใช้เราค่อย มาขนไปทีนึง10 ลูก20 ลูก เพื่อให้ทันต่อ ความต้องการของลูกค้า ถามว่า ทำไมถึงจะต้องสต็อกมากมายขนาดนี้ ก็ต้องสต็อกนะครับเพราะว่า บางทีลูกค้าต้องการเนี่ย จะได้ทันท่วงทีและทันต่อเวลาด้วยเพราะว่าเรือเนี่ยกว่าจะ มาถึงเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือน ก็ตัดปัญหาไปนะครับ ให้ลูกค้าได้สบายใจว่า วัตถุดิบที่เราเตรียมความพร้อมไว้ให้กับลูกค้าเนี่ย มีทั้งเหล็กธรรมดามีทั้ง นาโน เคลือบอลูมิเนียมเคลือบสีนาโน มีทั้งสองประเภทเลยนะครับถามว่า ปิงปองวันนี้ ก้าวมาถึงณจุดนี้แล้วเนี่ย การเจริญเติบโตของธุรกิจเราก็แบบก้าวกระโดดมาเรื่อยๆตามลำดับค่อยๆพัฒนามาตั้งแต่ปีที่1จนถึงณปีนี้เป็นปีที่8แล้วเนี่ยเราก็ เริ่มเรียนรู้ถึงธุรกิจนี้ว่าเราจะต้องตัดปัญหาเรื่องของสินค้าส่งมาไม่ทันอย่างไร นะครับ แล้วก็มี FC บางรายหรือทั่วส่วนมากก็เลยถามว่า เอ๊ะในเมื่อสต็อกสินค้าไว้เยอะๆอย่างนี้ทำไมถึงไม่ทำให้ครบวงจรไปเสียเลย เช่นทำไมไม่สร้างบ้านน็อกดาวน์บ้าน ขายเป็นสำเร็จรูปไปเลยนะฮะเราทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้น เหตุผลของผมก็คือว่า เราจะไม่รวบธุรกิจไว้ในมือแต่เพียงผู้เดียว เช่น จะสร้างที่ เชียงใหม่ ทำไมถึงไม่ไปรับสร้างให้ลูกค้าไปซะเลยทั่วประเทศที่ติดต่อเข้ามา เราต้องการที่จะกระจายงาน นะฮะ ไปสู่ท้องถิ่นนั้นๆเราจะไม่รวบไว้คนเดียว ถามว่าถ้าผมจะทำแบบนั้นทำได้ไหมทำได้ ก็เราไม่อยากจะทำแบบนั้นนะครับเราต้องการแบ่ง ค่าทางการตลาดไปสู่ท้องถิ่นนั้นๆเช่นลูกค้าจะสร้างที่อุบล เราก็บอกว่าให้ไปติดต่อช่างที่ เขตใกล้เคียงที่จังหวัดอุบลลูกค้าก็จะได้ไม่ต้อง เพิ่มต้นทุนการผลิต เพิ่มต้นทุนในการก่อสร้างอีกเพราะว่าถ้าเอาช่างจาก ส่วนกลางของปิงปองไปในท้องถิ่น ไกลๆเนี่ย เขาก็ต้องไปคิดค่ารถค่าน้ำมันค่า service ค่าที่พักเพิ่มเข้าไปอีกจะทำให้ต้นทุนการก่อสร้างแพง ผนวกกับเรามีนโยบายว่าเราไม่ต้องการที่จะ รวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัวแบบนั้นเราไม่ทำเราต้องการแบ่งงานให้กับท้องถิ่นให้ช่างในท้องถิ่นมีงานทำด้วย เราถึง มีนโยบายว่าเราไม่รับทำ เราจะไม่แข่งกับช่างเราจะไม่ทำธุรกิจแข่งกับ ช่างในท้องถิ่น นะครับเราจะไม่รวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัวอย่างนั้นเราไม่ทำ ต้องการให้ช่างในท้องถิ่นนั้นๆมีงานทำถ้าว่าช่างในท้องถิ่นนั้นๆไม่เป็น ก็เราก็จะส่งคลิปการติดตั้งสอนให้ หรือให้มาเรียนรู้ที่โรงงาน สอนไปเวลามีลูกค้าใกล้เคียง ในหลังถัดไป ถือว่าช่างในเขตนั้นๆมีประสบการณ์ในการทำปิงปองแล้วเราก็จะ คัดสรรช่างที่ ซื่อสัตย์มีฝีมืออัธยาศัยดี ให้กับลูกค้าใกล้เคียงในเขตจังหวัดนั้นๆแทนที่จะ ลูกค้าอยู่นครพนม สมมติ ไปเอาช่างหาดใหญ่มาทำอย่างนี้มันไม่ถูก ถ้าลูกค้าหาดใหญ่มี เราก็ จะเลือกช่างที่อยู่ในโซนภาคใต้ในจังหวัดใกล้เคียงวิ่งได้รัศมีไม่เกิน100 กิโลไปทำให้ แต่ต้องเคยมีประสบการณ์กับ ช่างที่เคยทำกับปิงปองวัสดุปิงปองแล้วให้ลูกค้าและราคานั้น ก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานบอกลูกค้าให้รู้ไว้แล้วว่าเกณฑ์มาตรฐานการรับงาน สร้างของปิงปองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ตารางเมตรละกี่บาทในค่าแรงอย่างเดียว นะครับแนะนำว่าให้ทำค่าแรงอย่างเดียวจะดีให้ลูกค้าได้ซื้อวัสดุพื้นผนังปิงปอง จากโรงงานผู้ผลิต แล้วก็ไปจ้างช่าง ในพื้นที่ใกล้เคียง ของบ้านท่าน จะดีกว่า เป็นการกระจายงานให้สู่ท้องถิ่นไปด้วยเราจะไม่รวบไว้คนเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กที่เราสั่งมากองไว้นะฮะท่านจะเห็นว่า เป็นร้อยร้อยตันเป็นร้อยร้อยตัน นะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง มาถ่ายทำให้ท่าน ลูกค้าหรือ FC ได้มั่นใจในเรื่องของวัตถุดิบเรานะครับว่าเรามีความพร้อม เต็มร้อยแล้วนะขณะนี้ปีที่8แล้ว นะครับ ถ้า ท่านอยากจะสั่งซื้อขั้นตอนการสั่งซื้อก็ควรจะนะครับ วาดมา ว่าจะอยู่กันกี่ห้องกี่หับกี่ห้องน้ำกว้างยาวสูงต่ำดำเตี้ยวาดมือมานะฮะเดี๋ยวเราจะ คิดประเมินราคาให้เบื้องต้นก่อน ส่วนค่าแรงนะก็จะมีเกณฑ์ ให้ว่า ถ้าเกิน100ตารางเมตร rate รับค่าแรงอย่างเดียวจะอยู่ที่ rate เท่าไหร่ ถ้าต่ำกว่า100ตารางเมตร rate ค่าแรงจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ส่วน detail รายละเอียดก็ไปคุยกันหน้างานกับช่าง ใกล้บ้านท่านเอาเอง ที่เราแนะนำไปให้ นะครับ เราจะแนะนำไปให้ เราจะไม่เข้าไปก้าวก่าย ในส่วนนี้ของช่างท้องถิ่นนั้นๆนะครับ เพื่อให้ช่างท้องถิ่นเขามีงานทำด้วย นะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอท่าน ผู้ชมท่าน FC ของปิงปองไว้แต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะมีอะไรคืบหน้าก็จะมานำเสนอรายงานให้กับ FC ของปิงปองได้รับทราบความเคลื่อนไหวของบริษัทปิงปองเป็น ลำดับต่อไป นะครับ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะไม่เกิน 5-6 เดือนก็จะเจอนวัตกรรมใหม่ ๆ ออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้กำลังเจรจาในเรื่องของเครื่องจักรรุ่นใหม่ ๆ ที่กำลังจะนำเข้ามาติดตั้ง เป็นระบบคอมพิวเตอร์ ระบบ ICT ที่เขาไปควบคุมการผลิต อีก step หนึ่งแล้วนะครับ แต่ถึงตอนนั้นก็จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เห็น นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ